สวัสดีครับวันนี้ จะมาเปลี่ยนโคมไฟหน้าสวิฟกันนะครับ การเปลี่ยนจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับหลังจากที่ซื้อโคมไฟ จากออนไลน์มาเราก็จะมาเปลี่ยนเอง เพื่อประหยัดสตังค์ในยุคโควิดไปดูกันเลยครับ มาดูการเปลี่ยนโคมไฟหน้าสวิฟนะครับถอดน็อตด้านบนนะครับมีหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดคานที่อยู่ตรงนี้ออกนะครับถอดน็อต คลายน็อตนี้ออกนะครับ คลายน็อตนี้ออกแล้วก็ถอดกันชนหน้าถอดกันชนหน้าออก นะครับ ในการเปลี่ยนโคมไฟหน้าก็จะต้องถอดตัวนี้ออกนะครับเพื่อความสะดวก ตัวนี้แล้วก็คานตรงนี้ออกด้วย มีน็อตอยู่นี่1 2 3 4 3 4ตัวแล้วก็ตรงนี้นะครับถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะสะดวกในการถอด ขั้วไฟด้านหลังนะครับ หลังจากถอดน็อตข้างบนออก1ตัว1ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ นะครับแล้วก็ถอดบูทตัวนี้ออก ถอดบูทตัวนี้ออก ถอดบูทตัวนี้ออกนะครับ ก็มาดูด้านหน้า ก็จะมี น็อตอยู่ด้านข้างตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะต้องถอดออก นะครับ ใช้ไขควงปากแฉก ในการถอดน็อตตรงนี้หรือจะบล็อกก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ตรงน็อตด้านข้างของโคมไฟนะครับก็จะใช้บล็อก นะครับบล็อกตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์10นะครับในการถอดด้านข้าง ก็คลายน็อตด้านข้าง ของโคมไฟด้านข้างออกหลังจากที่คลายตัวข้างบนเสร็จนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับจะเป็นน็อต เบอร์10อย่างนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะใช้บล็อกเบอร์10คลายออกนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ ถ้าคลายน็อตออกแล้วก็จะขยับ <coughs> ออกได้เลยนะครับ ขยับได้เลยอย่าลืมถอดขั้ว นะครับ ถอดขั้วจะอยู่ด้านหลัง ขั้วด้านหลังหลอดก็จะมีอยู่3ที่นะครับตัวนี้ ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลยนะครับ แล้วครับ ตัวหนึ่งคือตัวนี้ นี่ก็ กดมือกดแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับตัวนี้บิด ลงซ้ายนิดหนึ่ง ก็เป็นอันว่า ถอดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการใส่ เนี่ยถอดเสร็จแล้วนะครับ ถอดเสร็จแล้ว ขั้นตอนการใส่ก็เหมือนกับการถอดนะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับหลอดไฟหลังจากถอดแล้วก็เอาหลอดไฟ ออกมานะครับ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าก็ไม่ยากนะครับก็หลังจาก จะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ สปริงนี้เข้าล็อกนี้ไว้ กดนี้ ก็ถอดออกมานะครับ แค่นั้นนะครับถอดออกมา สปริงกดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ฝาปิด ใส่ฝาปิด นะครับ ใส่ฝาปิด กดเข้าไปให้สนิท นะครับให้มันแน่นๆอันนี้กันน้ำนะครับ กดเข้าไปให้สนิทแน่นๆก็เป็นว่าการเปลี่ยนหลอด ก็เสร็จแล้ว หลอดนี้ก็จะเป็นหลอดที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีอีกหลอดหนึ่งอยู่นี่ นะครับ หลอดไฟหรี่ก็บิดซ้ายนิดหนึ่ง บิดอย่างนี้นะครับบิดซ้ายนิดหนึ่ง กดเข้าไปบิดซ้ายนิดหนึ่ง แล้วก็ถอดออกมานะครับก็ไปใส่อันใหม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนหลอดได้เลยนะครับ นี่คือการถอดหลอด นี่คือ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับสำหรับไฟหน้าที่โคมไฟหน้าสวิฟที่เปลี่ยนใหม่ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องเสือเขิมชาแนลด้วยขอบคุณครับ